ครับผมก็สวัสดีพี่น้องอาจารย์ช่างทุกพื้นที่นะครับ สวัสดีเพื่อนๆทางYouTube แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆทางกลุ่มช่างนะครับ กลุ่มช่างนะครับผม สวัสดีไปยัง ช่างจาก ประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ที่อยู่ในกลุ่มช่างแล้วก็ดูอยู่ทาง YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับพูดถึงเรื่องของก๊อกน้ำมันนะครับ ก๊อกน้ำมันมีหลายรูปแบบนะครับ แต่ปัญหาของก๊อกน้ำมันคือนะครับ บางที่มามาหยุดหยุด บางทีวันนี้มานะครับ วันนี้มาพรุ่งนี้ไม่มาเฉยเลยนะครับ หรือนะครับ ลงน้อยนะครับ เหมือนกับแรงดูดของเครื่องไม่สามารถไปเปิดวาล์วก๊อกน้ำมันได้นะครับ อันนี้ก็ เป็นเหตุผลนะครับ ที่ทำให้แบบว่ารถ ขับไปแล้ววูบดับก็มีนะครับ ขับไปวูบดับบ้าง แล้วก็ ตอนเช้าสตาร์ทติดยากนะครับ สาเหตุที่มันติดยากในตอนเช้าก็คือน้ำมันลงน้อยนะครับ ในรอบเดินเบาลงน้อย เพราะว่าช่วงเราขับรถไปช่วงเรายกคันเร่งนะครับ กว่าจะไปถึงจุดที่เราหยุดรถ กว่าจะดับเครื่องนะครับ น้ำมันในคาบูถูกดูดไปใช้หมดแล้วนะครับ เพื่อนๆ น้ำมันในคาบูถูกดูดไปใช้หมด ทีนี้เวลาเราสตาร์ทตอนเช้านะครับ น้ำมันไม่ถึงระดับหรือ ระดับน้ำมันในคาบูมันน้อย นะครับ สตาร์ทหลายครั้งนะครับ หรือสตาร์ทลากยาวๆนะครับ กว่าน้ำมันจะลงมาเต็ม คาบูนะครับ ก็เลยทำให้แบบว่า กว่าจะติดนะครับ กว่าจะทำให้รถติดมันก็นานนะครับ วันนี้ไปดูอาการมันก่อนนะครับ ไปดูอาการของก๊อกน้ำมันก่อนนะครับ แล้วก็ท้ายคลิปก็จะมีวิธีแก้ปัญหาเบื้องต้นให้นะครับผม เอา ไปชมกันเลยครับเพื่อนๆครับ ครับ คันนี้ยกอาการหนึ่งอาการนะครับ วันนี้นะครับ บิดคันเร่งนะครับ เวลาบิดคันเร่ง ก๊อกมันตัดน้ำมันนะครับก๊อกตัดน้ำมันสังเกตดีๆนะครับ นะครับ ทุกครั้งที่เร่งคันเร่งน้ำมันจะหยุดนะครับ ทุกครั้งที่เร่งเครื่อง นะ <coughs> ครับ ทุกครั้งที่เร่งเครื่องน้ำมัน จะหยุดไหลนะครับ นี่เป็นอาการหนึ่งของ รถขับไปแล้วดับนะครับ เป็นสาเหตุมาจากก๊อกน้ำมันของเทียมนะครับผมของเทียมบางยี่ห้อนะครับ <coughs> บางยี่ห้อก็ดีนะครับผม ครับเบิ่งซ้ำอีกรอบนึงนะครับอีกสักรอบนะครับ เวลาเร่งนะครับ รถมันตัดน้ำมันนะครับตัดระบบน้ำมันนะครับ เดินเบาไหลนะครับ ไหลไปไหลมานะครับหยุดไหลเอาดื้อๆนะครับ หยุดไหลเอาดื้อๆเลยนะครับ นี่ก็เป็นอาการหนึ่งสักพักหนึ่ง ก็ลงนะครับก็ลงมาเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับลงมาแล้วนะครับผม นะครับ ไหลๆหยุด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 ไหลๆนะครับ แบบนี้นะครับขับไปขับมา กดดีก็ดีนะครับกดขับไปจะดับก็ดับขึ้นบ่ขึ้นนะครับ ที่นี่ก็ นั่นแหละครับเวลามาสตาร์ทเดินเบาไหลครับ ที่นี่ เขาก็จะไปงมๆเศร้าๆพุ่นละแถวๆระบบไฟพุ่นเด้หลงทางนะครับ
อันนี้
โอ้คืองูเกือบตกใส่หน้าแดงนั่น
ก๊อกเทียมยี่ห้อหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ
นะครับ
เดี๋ยวมาเบิ่งผลเปรียบเทียบกันนะครับผม
เอานะครับ ไปนะครับ อันนี้เปลี่ยนก๊อกแล้วนะครับ
ครับ <coughs> ก๊อกเก่าเจอกันกับก๊อกใหม่ครับ มาดูก๊อกใหม่นะครับ
ครับก๊อกไม่เร่งมันไหลนะครับบ่หยุดบ่ตัดนะครับไหลคงที่สม่ำเสมอนะครับผม ครับก๊อกใหม่นะครับผมเปลี่ยนให้แล้วเด้อ ครับ ไหลแล้วนะครับ ไหลแรงดีนะครับผม
นะครับ ต่างกันชัดเจนนะครับ สตาร์ทปุ๊บมาปั๊บนะครับเร่งไม่หยุดไม่ตัดน้ำมันนะครับ ถือว่าผ่านนะครับ ก๊อกเทียมเหมือนกันแต่เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ
ครับวันนี้ก็สวัสดีพี่น้องอาจารย์ช่างทุกท่านนะครับ วันนี้พูดถึง กรณีของ ก๊อกน้ำมันของเทียมนะครับ ก๊อกน้ำมันของเทียมก็คือปัญหาก็คือ น้ำมัน ในรอบเดินเบาหรือว่าในจังหวะสตาร์ทน้ำมันไม่ค่อยลงนะครับ เวลาบิดคันเร่งก็ลงช้าลงน้อยนะครับ สาเหตุนะครับ สาเหตุมาจาก รูสายดูดนะครับรูสายดูดพูดถึงรูสายดูดก่อน หรือว่ารูแวคคัมนะครับ ของแท้รูแวคคัมจะเล็กนะครับ ของเทียมรูแวคคัมจะใหญ่นะครับ ส่วนรูน้ำมันนะครับ ของแท้รูจะใหญ่นะครับของเทียมรูจะเล็กนะครับ มันก็เลยทำให้น้ำมัน ออกมาได้น้อยเหมือนกันนะครับอันนี้ผมเจาะแล้วนะครับเอาตะปูเจาะนะครับ เจาะแล้วนะครับถ้าพี่ๆเพื่อนๆท่านใดอยากเจาะก็เจาะได้เลยนะครับ มันจะไม่ไปชนกับตัวผ้าแวคคัมนะครับไม่ชนนะครับเจาะเข้าไปได้เลยนะครับเจาะเข้าไปได้เลย นะครับ ลักษณะการทำงานนะครับก็คือ แวคคัมจะอยู่ลักษณะนี้นะครับ ลักษณะนี้นะครับ ก็ปิดลงลักษณะนี้นะครับ รูแวคคัม <coughs> ทำหน้าที่ดูดผ้าปั๊มให้มันถอยหลังออกมานะครับ ให้ถอยหลังออกมาแล้วก็น้ำมันก็จะลงมาจากถังแล้วก็ออกรูนี้นะครับ ทีนี้ ในขณะที่รูแวคคัมมันใหญ่นะครับ มันจึงมีผลทำให้ แรงดูดมันน้อยนะครับ รูแวคคัมใหญ่แรงดูดมันจะน้อยนะครับดังนั้นวิธีการแก้ไขนะครับ คือ อุดสายดูดนะครับ อุดสายดูดให้เล็กนะครับ หาอะไรก็ได้ที่เขาไปอุดนะครับ อุดให้เหลือ เท่ารูนมหนู เดินเบานะครับ อุดหัวท้ายของสายเลยนะครับของสายยางเลยนะครับ มันจะทำให้ เกิดแรงดูดเยอะขึ้นกว่าเดิมนะครับ มันจะเอาชนะแรง K ของสปริงได้ค่าความแข็งของสปริงได้มันจะชนะนะครับมันจะเปิดน้ำมันลงเยอะกว่าเดิมเปิดเร็วกว่าเดิมนะครับ อันนี้ก็คือเป็นวิธีการแก้ปัญหา นะครับ คือเมื่อวานนี้ผมก็ทำคลิปยาวไว้แล้วล่ะ นะครับก็คือทำไว้ตั้งแต่ ในขณะสตาร์ท เดินเบาน้ำมันไม่ลงพอเอาคีมไปบีบสายดูด ให้รูมันเล็กลงน้ำมันพุ่ง นะครับ อันนั้น ก็ทำไว้แต่ว่าไม่รู้คลิปมันหายไปไหนนะครับ หรืออาจมืออาจจะไปโดนมือถือแล้วก็มันก็อาจจะลบไปนะครับ วันนี้ก็เลยทำคลิปสั้นมานะครับ ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ ถ้า ก๊อกน้ำมันเทียมไม่ว่าจะเป็นก๊อกตระกูลโนวาตระกูล Y100 หรือ ตัวไหนก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเจอลักษณะแบบนี้น้ำมันไม่ค่อยลงในรอบเดินเบา นะครับสตาร์ทติดยาก เนื่องจากน้ำมันระเหยออกจากคาบู แล้วก็ สตาร์ทหลายครั้งกว่าน้ำมันจะลงมาในคาบูกว่าจะถึงระดับที่ จะสตาร์ทได้นะครับ ก็ แก้ปัญหาอย่างนี้นะครับ อุดสายดูดนะครับ หัวท้ายเลยนะครับ ให้เหลือเท่ารูเข็มนะครับ น้ำมันจะลงนะครับ แวคคัมจะเปิดเร็วขึ้นนะครับ อันนี้ก็ทำคลิปมาฝากทุกท่านนะครับ อันนี้ก็ลงทุนทุบไป1ตัวนะครับ ก็ของเก่านั่นแหละนะครับ แต่ทีนี้ ฝากไว้ด้วยไอ้รูด้านบนนะครับลืมบอกถ้าเป็นไปได้ก็เจาะขยายนะครับ รูน้ำมันลงไปนะครับ เป็นไปได้ก็เจาะขยายนะครับ เจาะไปเลยนะครับ ก็เวลาเจาะก็ระวังมันมาโดนผ้าปั๊มตัวนี้นะครับ ก็ระวังด้วยเจาะรูกลางนะครับ รูตรงกลางนี้ นะครับ ก็เราก็เอาสว่านแทงจากด้านนี้แหละลงไป นะครับวันนี้ก็ทำคลิปมาฝากแค่นี้ครับ สวัสดีครับ